นะครับผมครับ
จอดไหมครับ
นี่คือการใช้ชีวิตในป่าครับ
มีช็อตด้วย
ในป่า แม้แต่ในป่ายังมีลาบหมูครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะครับ ตอนนี้ผมได้เดินลงมากับทีมงานนะฮะก็มาเจอกลุ่ม อาสาสมัครนะฮะที่มาทำฝายนะกำลังพักทานข้าวกันอยู่นะฮะหลายท่านก็ทานเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวด้วยกันนะครับผม มีกับข้าวอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับ มีอย่างกินไหมครับนี่
ก็มีในป่ากินลาบหมูครับ
โอ้ยยา
มีน้ำพริก ผักดอง น้ำพริกผักดองครับ
น้ำพริกผักดองเนาะมีลาบหมู
อาหาร ลาบหมูครับ
นี่
ลาบหมูคั่วเสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อย
แล้วก็มีปลาส้มครับ
ปลาส้มนี่ มีผักกับเรียบร้อยนะฮะผัก กับแกล้ม
ก็อันนี้ก็คือหาในพื้นที่นะครับ จะเป็นหยวกกล้วยป่าครับ
เป็นหยวก
ครับ
หยวกกล้วย
กล้วยฮะ
มีไอ้ล่ำด้วยนะ
ครับมีไอ้ล่ำด้วย
<laughs> อันนี้คือน้ำนม อันนี้นมเย็นใช่ไหม
นมเย็น
นมเย็น <laughs> นมเย็น
นมเย็น
กินแล้วสดชื่นนะ ครับผม นี่ฮะ ก็เป็นทีมอาสานะ แล้วเป็นได้ไหมครับวันนี้ได้กี่ฝายนี่
ครับโรงเรียนได้ประมาณ 30 ถึงก็
ฮะ
น้ำมาถามผมไปห้วย
<laughs> มันขึ้นไปทางบนมาตั้งหลุมนี้ได้ประมาณสักกี่ฝายครับ
ประมาณ4-5 ฝายนะครับ
4-5 ฝายเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปทางบนอยู่
ยังจะขึ้นไปทางบนแหมอยู่แล้ว
ไม่หาต้นกล้วย
แต่ดูอากาศอาจจะตึกแต่ฝายเนี่ยนะผมว่า <laughs> โอเคครับผม นี่คือผลงานนะครับ นี่ นมเย็นครับนมเย็นนะ
ดื่มนมเย็นกัน
นี่
ถ้า
ครับ
กรุงเทพหมู่ภาคกลางสนใจมาร่วมน้ำฝ่ายก็เชิญได้นะครับ
ได้เลยครับ อันนี้ เชิญชวนเลยครับ เชิญชวนเลยครับ เชิญชวนเลย
ครับถ้า ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะนำฝ่ายร่วมกับ สีถ้อยนะครับ ร่วมกับบ้านปังกุเลาะเชิญนะครับ
มีเป็นเนี่ย
กัน
วันไหนไอ้ช่วงเดือนไหนครับ
ช่วง เมษา
เมษา
พฤษภาได้อยู่ครับ
ช่วงหน้าแล้งนี่ต้องสำคัญมาก
ก่อนฤดูฝนครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ
โอเค
ร่วมกิจกรรมด้วยกัน
ครับ
ครับ
ก็ นี่ครับก็เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันนะจิตอาสา แล้วเดี๋ยวยังไงถ้า G-Folk มีกิจกรรมการจัดแข่งฟุตบอล หรือสมาชิกท่านไหนอยากจะมาบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการทำฝายชะลอน้ำร่วมกันกับบ้านปางปูเลาะเดี๋ยวเราจะพามาครับ รับรองว่ามี <laughs> อาหารการกินเลี้ยง เต็มที่แน่นอนครับ นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ ชาวบ้านปางปูเลาะใจดีมากๆครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ นี่
แกงหยวก
อันนี้คืออะไรครับ
แกงหยวก
แกงหยวก อันนี้หยวกกล้วย ล้มมากันสดๆเลยนะครับนี่
นี่ เอาไอ้
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารร่วมกันกับทีมงานก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยว จะมีอะไรมาอัปเดตอีกก็อย่าลืมคอยติดตามในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
โอ้เอาสักบง
ครับผมไม่กินครับผมไม่ดื่มครับ
เดี๋ยวธรรมชาติเนี่ยมันธรรมชาตินะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เงี้ย